ยุทธพาผมเข้าเต็นท์ซึ่งอยู่ถัดไปจากที่เรานอนสองหลังเสียงเพลงจากจานเสียงดังค่อยๆออกมาอเมริกันรูปร่างอ้วนกลมกำลังเต้นทวิสต์อยู่กลางห้องคนเดียวอีกสองคนนั่งปรบมือเป็นจังหวะอยู่บนเตียงสนามริมห้อง แฮงกิน ยุทธเรียกเจ้าอ้วนหยุดชะงักเหงื่อไหลท่วมตัวทำไมวะ นี่ไงธนาที่อ้วยไปแทนสวัยดีกินเหล้ากันสิขอบใจ หัวชื่อเคลม ชายร่างสูงโกนหนวดเคราเกลี้ยงเก่ายื่นมือมาให้จับเจ้านี่สิบเอกเบส แฮงกินแนะนำอีกคนหนึ่งซึ่งไว้หนวดเฟิร์มเคลมรีบผสมเหล้าส่งให้ มีน้ำแข็งกินด้วยเหรอวะยุทธถามเฮ้ยอย่าเอ็ดไปแฮงกินยกนิ้วแตะริมฝีปากมันแช่วัคซีนมา เราดื่มกันอยู่จนดึก ชักหิวแล้วฮะผมร้องเดี๋ยวอัวจะไปขโมยไส้กรอกให้ เจ้าอ้วนขมีขมันออกไปข้างนอกแต่แล้วกลับชะโงกหน้ากลับเข้ามาบอกเอ้ยหยุดไว้ดูต้นทางให้ที เช้าวันรุ่งขึ้นเราพากันไปกินอาหารซึ่งมีทหารอเมริกันขาวและดำทำให้ผมเพียงแต่ถือถาดอาหารเข้าคิวไปหาเขาสั่งให้ทอดไข่สุกไข่ดิบยังไงก็ได้ตามใจชอบแถมกินแล้วยังไม่ต้องล้างซะอีกมีพวกเขาเป็นเวรทำให้เสร็จ เหลือผมนั่งละเลียดอยู่คนเดียวเพราะล่ามคนอื่นไปกับทีมฝึกหมดแล้วสิบเอกเคลมถือถาดมานั่งแปะลงข้างๆ เช้านี้ลือไปกับอัวสองคนทำอะไรมั่งผมถามรักษาคนป่วยบ่ายสอนนักเรียนแฮงกินกับเบสเอาสวายไปรักษาคนในหมู่บ้าน การพูดให้การรู้ว่าพวกเราบางคนห่วยเป็นเรื่องสบประมาทอาชีพของแต่ละคนผมจึงเฉยซะพอกินเสร็จเคลมก็ถามหรือพร้อมแล้วนะเมื่อไหร่ก็ได้มันไปเลย ขณะเดินย่ำโคลนไปตามทางเคลมบอกพรุ่งนี้โอจะไปเวียงต้องการอะไรมั่งหายตัวมาฝากสักคนได้ไหม <laughs> เขาหัวเราะเกี่ยวพยาบาลเอาสิมีเยอะเหรอพอแก้ขัดสวยที่สุดมีคนหนึ่งผมหูพึ่งใครหลานนายพลไม่มีใครกล้าแหยมหุ้มทองหรือไงผมแกล้งแหย่เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าเธอคือใคร เขาว่าอีมีผัวแล้วผมซ่อนยิ้มไว้ในใบหน้าไม่พูดว่าอะไรใจอยากให้ถึงโรงพยาบาลซะเร็วๆเดินเกือบร่วมชั่วโมงก็มาถึงโรงพยาบาลนี้สร้างด้วยไม้ไผ่ทั้งหลังใหญ่เบ้อเร่อหลังคามุงแฝกคลุมด้วยร่มชูชีพทิ้งของเห็นคนรออยู่ข้างหน้าเกือบ20คน โอ้ตายแน่วันนี้หมอครวญเราเข้าไปข้างในซึ่งกรุด้วยผ้าลมแบ่งออกเป็นหลายห้องใหญ่แต่ไม่เห็นนางพยาบาลสักคนจะถามเคลมก็ดูกระไรอยู่จึงเฉยเสียคนไข้มีทุกประเภทแต่ผมเคยผ่านมาแล้วจึงจัดการได้คล่องแคล่วทำให้เคลมเบาใจมากออกปากชมเปาะ ได้ผู้ช่วยอย่างนี้โอ้สบาย ผมฉีดยาให้คนเจ็บพลางโยนหลอดกับเข็มทิ้งลงถังของมันเคยว่ะ หมอคะขอโทษทีวันนี้สายไปหน่อยเสียงคุ้นหูดังขึ้นข้างหลังผมเหลียวไปมองก็รู้สึกราวกับโลกหยุดหมุนไปชั่วครู่ มาเซีย พี่ถ้าไม่ติดเคลมกับคนไข้เธอคงผวาเข้ากอดผมแล้วน้ำตาเธอคลอด้วยความดีใจปากคอสั่นระริก รู้จักกันเหรอเคลมถามอย่างงงๆผัวฉันค่ะเธอตอบจากกันสนานเธอพูดภาษาอังกฤษได้เยอะเคลมทำหน้าเลิ่กลั่กแต่แล้วก็เข้าใจดีจึงพูด งั้นไปคุยกันห้องโน้นไปไม่เป็นไรผมพูดเอ้าคนไข้คนต่อมาเข้ามา รายนี้เป็นทหารลักษณะอาการเห็นได้ชัดว่าเป็นโรคเรื้อนผมจึงบอกเขา Leprosy เคลมขว้างหูฟังผุงลงบนโต๊ะข้างเตียงตรวจอย่าพูดคำนี้นะเว้ย ผมยืนงงไม่รู้ว่า leprosy นี่ไปกัดอะไรมันเข้าถึงทำให้โมโหโทโสขนาดนี้แต่เคลมเป็นคนควบคุมตัวเองได้เร็วจึงเอ่ยต่อ บอกคนป่วยขออนุญาตผู้บังคับบัญชาไปรักษาตัวในเวียงจันทร์ เมื่อคนไข้ออกไปแล้วหมอจึงเอ่ยขึ้นอย่างสยดสยองโอ้เคยเจอในแทนเยียมา 2-3 ปีมาแล้วป่วยอย่างนี้น่ะเหรอเขาพยักหน้าคนวิ่งหนีเหยียบกันตายร่วมร้อยโรงพยาบาลถูกพวกที่กลัวติดโรคเผาราบไปทั้งหลังทำไมรักษาไม่หายหรือไงยากว่ะต้องใช้เวลานานติดต่อง่ายไหมหากจำเจอยู่กับผู้ป่วยนานๆก็เสร็จป้องกันยังไงลำบากหรือรู้ไหมคนสมัยโบราณเขาทำยังไงกับคนป่วยชนิดนี้ผมสั่นหัวไม่รู้อ่ะเขารุมเอาหินขว้างจนตาย มาเซียอุทานค่อยๆหน้าซีดเผือดทำท่ายังกะจะเป็นลมเคลมควักหลอดยาหุ้มด้วยไหมถักออกมาจากกล่องบนโต๊ะบีบแตกดังเพี้ยกลิ่นหอมแอมโมเนียฟุ้งยัดใส่มือผม ให้เมียหรือดมซะ ถูกตัวเธอนิดเดียวยังกับถูกไฟฟ้าดูดวาบเข้าไปถึงหัวใจ พาไปพักห้องคนไข้โน่นเคลมแนะไม่เป็นไรค่ะงานยังไม่เสร็จ คนไข้เหลืออีก 3-4 คนเท่านั้นใช้เวลาไม่นานก็เรียบร้อยพอ5 โมงเช้าเคลมก็ถามกลับไปกินข้าวเที่ยงไหมผมสั่นหัวหรือไปเถอะ หมอยิ้มยังรู้ใจแล้วบอกหัวจะเอามาฝากเมื่อเคลมออกไปแล้วเธอก็หันมายิ้มหวานจ่อย มาเสียห่อข้าวมาค่ะก็กินซะสิจ๊ะผมโอบเธอไว้ในวงแขนมีพี่แล้วไม่หิวแล้ว ผมอุ้มเธอไปวางบนเตียงในห้องข้างๆแล้วปิดประตูด้วยเท้าด้วยความชำนาญคิดถึงมาเซียจังเลยเหมือนกันมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่น้ำตาเธอร่วงพลูสะอื้นหักมาเรียรอดเพราะลุงให้มาทำงานที่โรงพยาบาลนี้2 เดือนแล้วเมืองม็อกเป็นไงพี่ไม่ได้ข่าวหรอคะรู้แต่ว่าแตกมันฆ่าไม่เหลือเลยสักคน ความสลดใจทำให้เสียอารมณ์คึกคะนองไปเยอะแต่ถ่านไฟเก่ามันติดง่ายจะตายไปจริงไหมครับมาเสียน้ำตาแห้งสักครู่ก็เปียกอีกด้วยความสุขท่วมท้นหัวใจ อาทิตย์หน้ามาเสียต้องไปเวียงแล้วค่ะไปทำไมขอให้ไปอบรมต่อเรื่องผ่าตัดนานไหมเดือนหนึ่งไม่ไปไม่ได้เหรอเธอสั่นหน้าจำเป็นค่ะ หน้าที่ของใครมีก็ทำไปผมไม่คัดค้านตั้งหน้าตั้งตาตักตวงความสุขจากเธอเรื่อยจนมาเซียคลางหงิงเวลา2 ชั่วโมงช่างผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินธนาเว้ย เสียงหนึ่งตะโกนเรียกมาแต่ไกลเจ้าเคลมนี่มันน่าเตะจริงๆที่ดันเอาคานเข้ามาสอดตอนกำลังหามหมูแต่หมอก็อุตส่าห์หอบของกินมาพะรุงพะรังทำเอาผมโกรธไม่ลง กินจนจะอิ่มได้ยินเสียงฝีเท้าม้าหลายตัวดังขึ้นหยุดอยู่นอกโรงพยาบาลจ่าแฮงกินเดินย้ายพุงเข้ามา เอ๊ะขอทนาออกไปแนวหน้าหน่อยนะเขาบอกเคลมสวายไปอะไรไปมันช้าไม่ทันใจมีงานด่วนหรือไงเขาว่าทหารเจ็บแล้วอ้วจะสอนนักเรียนยังไงกันเคลมสั่นหัวดิกก็มาเสียไงเล่าศัพท์ยากๆเธอไม่ค่อยได้ก็สอนตอนง่ายๆสิวะ ผมรีบอิ่มแล้วดื่มน้ำ หรือขี่ม้าได้ไหมแฮงกินถามทันทีออกจากท้องแม่มาอ้วก็ถือบังเหียนมาด้วยเว้ยจ่าอ้วนเกาหัวแกลกรีบไปเถอะ ข้างนอกมีม้ากับล่อหลายตัวผูกอานบังเหียนเสร็จทหารม้งสองคนรีบจูงม้ามาให้ผมกับแฮงกินเราขี่ผ่านหมู่บ้านและสนามบินไปทางเหนือตามป่าเขาลงลำธาร2 ชั่วโมงกว่าโดยมีม้งสองคนนำทางก็มาถึงแนวหน้าที่ตั้งประจันกับข้าศึกแฮงกินบ่นอุบอิบตลอดทางด้วยความเจ็บก้นทหารหลายคนวิ่งมาต้อนรับและพยุงเขาลงจากม้าคนเจ็บเป็นอะไรใครครับทำไมไม่เอาส่งโรงพยาบาลนึกว่านายหมอรักษาที่นี่ได้ครับพาไปดูสิ ผมถือโอกาสสำรวจดูแนวคร่าวๆทหารมีประมาณ300ตั้งอยู่บนสันเขาลาดลงไปเป็นที่โล่งเห็นแนวป่าทึบไกลๆ ข้าศึกอยู่ไหนทหารม้งชี้ให้ดูแนวป่าระยะห่างกันราว1,000 เมตรยิงกันบ่อยไหมผมถามเขาสั่นหน้ายิงไม่ถึงครับทำไมล่ะยิงก็ไม่ถูกอย่ายิงเลยดีกว่าแล้วถ้ามันซัดมาล่ะก็เฉยซะเห็นชัดๆก็ตอบโต้ครับ ทหารที่มีปืนกาแลนติดกล้องยิงระยะไกลทั้งนั้นผ่านท้ายปืนมีหนังรองแก้มประทับได้ถนัดปกติพวกม้งนี่แม่นปืนมาแต่กำเนิดก็ว่าได้เพราะปืนที่เขาทำเองยัดลูกทางปากกระบอกแบบโบราณพานท้ายไม่มีมันยังยิงสัตว์มาเลี้ยงครอบครัวสนักแล้วมาได้ปืนดีอย่างนี้ยิ่งไปใหญ่ระยะ600หลาเพื่อนซัดเข้าลูกตาเลย แฮงกินตรวจอาการคนป่วยคร่าวๆแล้วสั่ง ทำแคร่หามไปโรงพยาบาลเราก็ขาดผู้กองร้อยสิครับทหารคนหนึ่งบอกร้องไปไหนล่ะเข้าเวียงไป10 กว่าวันแล้วครับให้จ่าทำหน้าที่แทนเขาไม่อยู่ครับบ้ายังไงกันวะเมียออกลูกจ่าเลยไปเฝ้าครับนายสิบเรามีไหมลาไปทำนาครับนี่มันกองทัพหรืออะไรวะเนี่ยแฮงกินเกาพุงแกลกเอานายสิบเสนารักษ์ที่เราพามาแทนก็แล้วกันผมแนะนำแฮงกินพยักหน้าเห็นพ้องด้วยพอสั่งงานเสร็จเราก็เดินทางกลับ เราต้องขี่ม้าช้าๆรอทหารสองคนซึ่งหามแคร่ไม้ไผ่สองลำรองด้วยผ้าห่มนำผู้กองร้อยมาพอถึงลำธารแห่งหนึ่งทหารก็โวยขึ้น ผู้กองชักแล้วนายหมอ เราสองคนรีบลงจากม้าลุยน้ำกลับไปดูอาการคนเจ็บตัวร้อนอย่างกับไฟกำลังกระตุกคล้ายไส้เดือนบนขี้เถ้า เอาจุ่มน้ำหมอสั่งเฉียบขาดไม่ตายแล้วหมอทหารลังเลทำตามโอสั่งเถอะนะ ผู้กองโดนแช่ลงไปทั้งเปแกสะดุ้งเฮือกผมคิดว่าเสร็จแน่แต่กลายเป็นอาการกระสับกระส่ายคลายลง ต้องทำเพื่อลดความร้อนแฮงกินอธิบายปอดไม่บวมหรือวะรักษาทีหลังได้ เรามาถึงโรงพยาบาลตอนใกล้ค่ำเหลือมาเซียรออยู่คนเดียวพี่ไปนอนบ้านนะคะเธอชวนผมหันไปปรึกษาแฮงกินก็ได้รับคำแนะนำว่า เฝ้าไข้อยู่ที่นี่แล้วกันอั๊วจะเอาอาหารมาส่งให้ตกลงอั๊วคิดเงินล่วงเวลา24 ชั่วโมงเลย คนใจดีอย่างนี้ก็มีครับไอ้ที่เคยเกลียดก็หายไปมากมนุษย์เราไม่ใช่จะเลวไปซะทุกคน โรงพยาบาลราวกับสวรรค์เมื่อมีผมกับมาเซียเพียง2 คนเราต้องฉีดยาให้คนไข้ทุก4 ชั่วโมงแฮงกินกลับไปไม่นานก็เอาอาหารกลับมายังเหลือเฟือแถมหนีบเหล้ามาให้ซะด้วยเขาตรวจอาการคนป่วยจนเป็นที่พอใจแล้วเขาก็รีบกลับผมก็ดับตะเกียงเจ้าพายุแสงจันทร์สว่างราวกลางวัน พี่อยากให้โลกหยุดหมุนแค่นี้จริงๆผมว่าเข้านั้นบางคราวมาเซียก็คิดอย่างนั้นค่ะเธอกระซิบอยู่ในอ้อมอกการมีชีวิตอยู่เป็นทุกข์นะเกิดมาแล้วก็ต้องดิ้นรนไปตามกรรม ใครเคยรู้สึกอย่างผมบ้างไหมครับบางครั้งรู้สึกเหนื่อยหน่ายต่อการดิ้นรนต่อสู้อยากอยู่เงียบๆไม่ยุ่งกับใครเลยหรือผมจะเริ่มแก่ซะแล้วก็ไม่รู้สิทางที่ดีควรหาลูกไว้สืบสกุลต่อไปคิดได้ดังนั้นแล้วก็ไม่ยอมให้เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์คืนนั้นคนไข้ได้รับการฉีดยาสม่ำเสมอทุก4 ชั่วโมงทีเดียวเชียว